อันนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า เอาอัน
อ่านะ
ลูกหลานเนาะค่ะ เอาอัน แม่นแล้วแม่นเขาเจ้าออกมาใส่แล้วบ่ อันนี้เป็นของลูกของหลานเนาะค่ะ เอามาให้เพิ่นเนาะค่ะทำบุญ ให้ย่าให้อาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบุญหา
ปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ฮ้อนตัว ขี้โบกกะไรบ่ขี้โบก
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
ข้าวต้มผัดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอมหอม ข้าวต้มข้าวต้มมีใส่เฮาสุกไปแล้ว
จ้าสุกแล้วพี่
ใช่
คุณต้องเอาไปเมียนแล้ว
เดี๋ยว
นี่ไปให้คนกิน
ข้าวต้มค่ะข้าวต้มใส่สีอย่างนี้ใส่สีม่วง
จ้า
พากันเฮ็ดใส่เมื่อคืนนี่มาหลังงูก็จะปล่อยเฮ็ดสี่ทุ่มผู้เดียว <laughs> เมื่อสี่ทุ่มเมื่อคืนนี่ ใส่สีม่วงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ไว้คนกินนะ
จ้า
ซุ่มเอาไว้ อันนั้นอีกต่างหากบ่
ต้มใส่เออใส่ถุงกับลูกข้างใน
อือคอยบังแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาไหมอันนี้เป็นข้าวต้มพัดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เครื่องเบาเครื่องกิน
คือว่าบัด ท่านได้เฮ็ดหยัง
โอ้ยนี่แซ่บนี่
บ่ได้กินบ่เอาบ่ทันได้ชิมแต่ยังบ่ได้ชิมหยังเสีย
รสนี้แซ่บ มีกล้วยพร้อม แซ่บเลย ใครเป็นคนใส่ข้าวต้มข่อยบ่มักใส่งา
อืม
บ่บ่ค่อยมักงา
ก็บ่มักนะ
มันแหย่ไหม
นี่แหละเอา
แต่ว่าถั่วเหลืองข่อยกินอยู่
คนนี้ก็เจ้าใส่แต่นี่งาน
พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักหวานค่ะ อยู่งานบุญเนาะ
ก่อนเก่งไหม
สุกแล้ว ตักไปแล้ว
เออในโฟมนี่ นาง มาใส่
แมนอยู่
สากว่าแกมาในทางแซ่บ เออ หายแล้ว ว่าท่านแผลก็ถูก เพราะว่ามันสี ขาตุ่มมันอยู่ มันก็ยกมันออก
เดี๋ยวให้เนื้อสุกจากหม้อก่อน
ไปน้ำบ่ถึงนะ
ยัง แม่แม่ครัวร่วมกันหาร้อยกิโลนางอยู่นี่ แต่ผู้เดียวก็ร้อยโลเลยจิ แม่ครัวอยู่นี่รวมกันหาร้อยกิโลค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นอน
บอมาทายอยากกินตับนะนะคะ
กินแม่ ตับอีหยัง
ตับวัว
ตับวัวเหรอ
นอนหลับเร็วมันกันลุก
โอ้ยเห็นผงชูรสตัวนี้ ฮะ ตกล่างแล้วตัวนะ
ยังก็ตาแล้วบ่เห็นหุ่งไปลงเนี้ยลงสั้นบ่ได้